สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choty Passion ค่ะ วันนี้นะคะพี่อ้อก็มาทำคลิปรีวิวกระเป๋าให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเดือนที่ผ่านมา 2 เดือนได้นะ <laughs> พี่อ้อก็ไม่ได้ซื้อกระเป๋ารุ่นใหม่ๆเลยนะคะ ก็เลยไม่มีอะไรมารีวิวนอกจาก ลองเอากระเป๋าที่เคยทำการ unbox ไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อต้นปีนะ เราก็ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ มาได้ใช้งานจริงอะเมื่อวานนี้ก็อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ครึ่งปีนะ <laughs> ถึงจะมีโอกาสได้ใช้งาน ไม่ใช่เพราะว่ากระเป๋าเยอะจนแบบว่ากว่าจะได้ใช้กว่าจะได้ถึงคิวใบนี้แล้วแบบจะ ถึงครึ่งปีเลย <laughs> ถึงจะได้ใช้ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ออกไปไหนเลยค่ะ ทีนี้ความตั้งใจอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราทำคลิปรีวิวครั้งแรกอะก็ส่วนใหญ่ คือเป็นการเห่อค่ะ unbox เราก็แบบ จะส่วนใหญ่จะเปิดให้ดูว่าเอ๊ะ ความรู้สึกแรกเวลาที่เปิดกระเป๋าเนี่ยรู้สึกยังไง แล้วก็อยากจะเผยแพร่อยากจะแชร์ให้ทุกท่านเห็น passion ของตัวเองว่าแบบเอ้ยความรู้สึกประทับใจไหม เพราะว่าเวลาที่ตัวเองกลับไปชมคลิปของตัวเองที่รีวิวกระเป๋าไว้หลายคลิปเลยจะเห็นเลยแล้วว่าถ้ารู้สึกประทับใจเสียงก็จะออกเลยว่าแบบประทับใจ แต่ถ้ารู้สึกผิดหวังนิดหน่อยก็เสียงก็จะบอกเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็หวังว่าอารมณ์ตรงนี้จะช่วยทุกท่านได้เช่นเดียวกันค่ะว่าแบบควรจะซื้อหรือไม่ควรซื้อตอนที่ทำคลิป unbox กระเป๋านะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ตอนนั้น unbox ไปก็ประทับใจก็อย่างหนึ่งแต่หลังจากใช้งาน ก็ประทับใจหรือว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรก็อยากจะมาทำคลิปรีวิวให้ชมกันนะคะ เพื่อที่หลายๆท่านที่ยังอยากได้อยู่แล้วยังไม่ได้ซื้อเพราะว่า Chanel อย่างที่ทราบๆกันนะคะ ไม่ใช่ว่าอยากได้แค่วันนี้พรุ่งนี้ได้ก็อาจจะยากบางทีต้องรอกันครึ่งปีอย่างพี่อ้อรอ Chanel Coco มาปีหนึ่งแล้วนะ ตั้งแต่ฉีดวัคซีนเข็มแรกจนตอนนี้ไป4เข็มแล้วยังไม่ได้เลยนะคะ แต่ก็ ฝากคุณ FA ไว้แล้วนะคะ ผ่านไปซื้อกระเป๋าเขาไปหลายใบมากก็ยังไม่ได้ Chanel Coco เลย แต่วันนี้นะคะถือโอกาสดีเพราะว่าได้กระเป๋า ใช้คำว่าได้คงไม่ได้ <laughs> ได้นำกระเป๋าที่มีอารมณ์คล้ายๆ Chanel Coco มารีวิวให้ชมกันนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าโอเคนะ ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้กระเป๋า Chanel Coco เนี่ย ใช้ใบนี้ก็ทดแทนกันได้นะคะ ซึ่งเขาคือ Chanel Mini8 Top Handle ใบนี้นะคะ ซึ่งใบนี้เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ ตอนที่ออกมาใหม่ๆ ซึ่งตอนนั้นนะเป็นคอลเลกชัน 22P จริงๆแล้วอะไปแบบ แจ้งคุณ FA ไว้ว่าอยากได้ Top Handle ปกติแหละ แต่พอเขาเสนอมา เป็นตัวที่พิเศษ ในคอลเลกชัน 22P ก็คือมี Lucky Charm ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วราคาแพงขึ้นถึง 30,000 เนี่ย ก็ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่ใช่ว่า เกรงใจเขานะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งอะ คำนวณมาจากแบบว่ารอโคโค่มาปีหนึ่งก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเราจะรอ Mini 8 ปกติอาจจะยาก อะ ยอมแบบว่าเพิ่มเงินอีก 30,000 แล้วได้ตัวพิเศษมาดีกว่า ซึ่ง 30,000 เนี่ยก็คือเป็นค่า Lucky Charm ตัวนี้ที่เพิ่มมานะคะ แล้วปกติ Lucky Charm ทั่วๆไปของ Chanel เขาก็มีจำหน่ายก็ประมาณ 30,000 เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นท่านอื่นนะคะที่มีความสนใจใน กระเป๋าในรูปทรงนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อรุ่นที่เป็น Lucky Charm นะ เพราะว่าราคา 30,000 ที่แตกต่างกันนั้นเนี่ย สามารถเอา 30,000 เนี้ยไปซื้อกำไลของ Chanel ใส่ ต่างหูนะคะ รองเท้า หรือ accessory อื่นๆ หรือว่าอาจจะสะสม หรือกระเป๋าสตางค์ก็ยังได้อะนะคะ ก็คือแบบ พี่อ้อไม่แนะนำให้ ซื้อเป็นรุ่น 22P ที่มี Lucky Charm นะ อันนี้เล่าให้ฟังว่าทำไมตัวเองถึงแบบได้มา เพราะว่า ไม่ คืออยากได้Mini 8 Top Handle แต่ว่ากลัวว่าจะรอนานไป แล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้ของเลยนะคะ ก็เลยรับเอาไว้ แต่ถ้าเป็นท่านอื่นน่ะ ซื้อ คือจะไปซื้อ resale ในรุ่น Mini 8 อะ ซึ่งตอนนี้ราคาขายอะ เท่ากับรุ่น พิเศษแล้วอะ ก็คือไม่แนะนำเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นไปได้รู้จัก FA ก็รอช็อปดีกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้พี่อ้อเห็นเขาขายเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะทีนี้พอการใช้งานจริงนะคะ เข้าเรื่องกันเลย ซึ่งขออนุญาตไปใกล้ๆนะคะ การใช้งานจริง เมื่อวานได้ใช้งานจริงแล้วนะคะ ด้วยความที่เป็นหนัง lambskin เนี่ย ก็คือต้องมีความระมัดระวังเยอะเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่จากด้านหน้าก่อน ก็คือเรื่องของตัวหนังก่อนนะคะ เรื่องของตัวหนังเนี่ย เขาก็เป็นหนัง lambskin ที่แข็งแรงนะ ไม่ใช่ คือ เราอาจจะกลัวกระเป๋า Chanel หนัง lambskin ค่ะ แต่ว่าในรุ่นใหม่ๆอ่ะ หลายๆรุ่นนะคะ lambskin ของ Chanel ค่อนข้างมีความแข็งแรง ซึ่งก็พิสูจน์จากการใช้งานเมื่อวานมาแล้ว ซึ่งเมื่อวานเนี่ยบอกเลยว่าสมบุกสมบันมากนะคะ ก็ผ่านมาได้โดยที่มาเช็คกระเป๋าอีกครั้งหนึ่งไม่มีริ้วรอยใดๆเลย ภายนอกนะคะ กระเป๋าเนี่ยเขาไม่มีหมุด ที่ก้นกระเป๋า ก็การวางก็อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะเราอาจจะเคยเห็น Chanel ในวินเทจที่เขาไม่มีก้นกระเป๋าอะ เขาก็จะแบบเป็นรอยตามมุมง่ายนะคะ ก็ต้อง เลือกผิวสัมผัสในการวางกระเป๋า อย่างเช่นกระจกหรือว่ามีผ้ารองนะคะ ต้องเป็นผิวสัมผัสที่เรียบไม่แบบขรุขระนะคะ เพราะว่ากระเป๋าก็จะเกิดรอยได้ง่าย ทีนี้มาในส่วนของอะไหล่ค่ะ อะไหล่ตรงนี้นะคะ เมื่อวานสติกเกอร์เพิ่งหลุดลอกไปหลังจากใช้งานครั้งแรกค่ะ เป็นอะไหล่ทอง Light Gold ค่ะ ซึ่งพี่อ้อมักจะพูดเสมอเลยเวลาที่รีวิวกระเป๋า Chanel ว่าไม่ค่อยชอบอะไหล่ทอง Light Gold เลย เพราะว่ารู้สึกว่าสีของ Light Gold เนี่ยไม่สวยเหมือนอะไหล่ทองวินเทจที่แบบทองอร่ามเลยนะคะ แต่พอใช้งานจริงคือจะบอกว่า รู้สึกว่า โอเคค่ะ และรู้สึกว่าเป็นรอยยากนะคะ เพราะว่าการใช้กระเป๋าที่ลักษณะเป็นแบบนี้เหมือนพวกคลาสสิก19 นะคะ หรือว่าบอยเนี่ยจะต้องมีการหมุน มีการเปิดปิดตรงนี้บ่อยมากขึ้นนะคะ แล้วพอเป็น Light Gold เนี่ยอารมณ์ก็จะมาประมาณเหมือนอะไหล่เงินนะคะ ก็คือว่าเป็นรอยขีดข่วนก็จริงแต่จะมองไม่เห็นแล้วจะเป็นรอยขีดข่วนบางๆเท่านั้น แตกต่างจากอะไหล่ที่เป็นทองวินเทจ นะคะ ทองวินเทจทองอร่ามก็จริงๆก็รอยน้อยกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นทองวินเทจที่เป็นทองด้านนะคะ การใช้งานเนี่ยมีการเสียดสีเนี่ยก็จะเป็นรอยง่ายกว่านะคะ อย่างเช่น Chanel 19 อันนั้นนะพี่อ้อแทบจะไม่กล้าใช้เลย ซึ่งซื้อมาประมาณ 3 ปีแล้วยังไม่ได้ใช้งานจริงนะคะ ก็ติดเรื่องของหนัง lambskin ที่ไม่ได้ ดูแล้วไม่ได้แข็งแรงแบบรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของอะไหล่ที่เป็นทองวินเทจที่สีค่อนข้างซีด แล้วก็เวลาหมุนเนี่ยรู้สึกได้ว่าเขาน่าจะเป็นรอยง่ายค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาข้างในนะคะ พอดีวันนี้ไม่ได้เตรียมของมาใส่ให้ดูเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยเมื่อหลังใช้งานพี่อ้อจะ ตรวจสอบว่าวันนี้เราทำผิดพลาดอะไรไปบ้างเนาะมีรอยไหมนะคะ แล้วก็เก็บอย่างดีค่ะ ทีนี้ถึงแม้จะไม่ได้นำอุปกรณ์จริงมาสาธิตให้ดูแต่ก็จะเล่าให้ฟังว่าเขาสามารถเมื่อวานนี้ที่ใช้นะคะ ใส่กระเป๋าสตางค์ใบกลางได้ไม่ใช่ใบยาวนะคะ ใบกลาง โทรศัพท์มือถือ1เครื่องนะคะ แล้วก็ ตลับแป้งและลิปสติกนะคะ เท่านี้ก็เพียงพอต่อความจำเป็นในชีวิตประจำวันของตัวเองแล้ว แต่ว่าแล้วแต่นะคะ ท่านอื่นอาจจะแบบมีความจำเป็นมากกว่านี้ก็อาจจะแบบ ต้องถือกระเป๋าใบเล็กอีกใบหนึ่งอย่างเช่นต้องพกกล้องถ่ายรูปหรือว่ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งด้วยค่ะ แล้ว อันนี้ก็คือพูดถึงเรื่องของ ภาพของกระเป๋าทั้งภายนอกและภายในค่ะ ต่อมาเรื่องของการใช้งานสามารถใช้งานได้3รูปแบบนะคะ ซึ่งรูปแบบที่ ทุกคนเห็นบ่อยๆนะคะ และเหมาะกับ Chanel Mini8 Top Handle เนี่ย ก็คงจะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเป็นลักษณะ cross body แบบนี้ค่ะ ซึ่งพี่อ้อเห็นด้วยนะ เพราะการ cross body แบบนี้ ด้วยสรีระของสาวเอเชียนะคะ ที่แบบไม่ได้มีส่วนสูงมากค่ะ แล้วก็พี่อ้อสูงอยู่ที่ 156 เซนติเมตรนะคะ เมื่อสะพายแล้วอ่ะจะพอดีกับ สรีระของเรา แล้วเขาก็อยู่ที่ตรง ประมาณหน้าท้องเลย ดีตรงไหน ดีตรงเวลาสมมติไปทานบุฟเฟ่ต์เนาะ แต่ว่าไม่ค่อยถือกระเป๋า Chanel ไปทานบุฟเฟ่ต์นะ กลัวน้องติดกลิ่นมานะคะ ก็คือสามารถอำพรางพุงที่แบบว่าหลังจากทานบุฟเฟ่ต์ได้นะคะ ก็คือทานเยอะๆก็สามารถอำพรางได้ หรือว่า คือเขาอะจะขนาดพอดีตรงนี้ก็คือเวลาที่สมมุติจะจับจ่ายหรือจะหยิบโทรศัพท์มือถือหรือจะหยิบ กระเป๋าสตางค์นะคะ ก็แบบทำได้ง่ายๆนะคะ ก็คือแบบ ในระดับที่พอดีเลย แต่ว่าลักษณะของการสะพายแบบนี้ก็ยังมีข้อเสียอยู่ก็คือว่า เขาก็จะ ไม่ได้แบบติดตัวเราง่ายๆนะคะ เขาก็อาจจะมีการโยกไปโยกมา ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติเสื้อผ้าที่ไม่เลือกเสื้อผ้าที่ผิวสัมผัสนุ่มนะคะ อาจจะเป็นชุดผ้าหวีดหรือเป็น glitter เป็นผ้าที่มีเนื้อหนาๆหน่อยเนี่ยอาจจะทำให้กระเป๋าอะถึงอาจจะไม่ถึงขั้นที่เป็นรอยขีดข่วน แต่ว่าเมื่อมีการเสียดสีบ่อยๆ กระเป๋าก็แบบอาจจะมีรอยเล็กๆได้นะคะ ก็อันนี้เป็นข้อ เสียสำหรับการสะพาย cross body แบบนี้ เพราะว่าตัวกระเป๋าเขาจะแนบกับเสื้อผ้าเราเยอะที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ข้อเสียของเขาที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้คือ อ้าว Lucky Charm หายไปไหน Lucky Charm หายไปค่ะ Lucky Charm เขาไหลไปข้างหลังค่ะ ก็ต้องคอยดึงเขามาอยู่ข้างหน้าเสมอ ดังนั้นแหละ อันนี้แหละที่พี่อ้อบอกว่าไม่แนะนำให้ซื้อนะ คือถ้าอยากได้รุ่นนี้นะ ซื้อเป็น Top Handle ปกติในราคาถูกกว่านะคะ อยู่ที่ 165,000 ก็ได้ แล้วก็ราคาก็ยังไม่ขึ้นอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการ cross body ในวิธีการสะพายลำดับถัดไปก็คือการสะพายด้านข้างค่ะ ซึ่งการสะพายด้านข้างนั้น พี่อ้อรู้สึกว่าสายเขาค่อนข้างยาวไปหน่อยนะ ทำให้เราไม่สามารถสะพายแล้ว ยัง ใช้มือทำธุรกิจทำธุระอื่นๆได้นะคะ เพราะว่าเราอาจจะมีความเป็นห่วงเล็กน้อยเนี่ย เวลาพี่อ้อพูดคุยจะมีความกดสายเข้าหาตัวเองเพราะชิน คือจะมีความกังวลว่าสายเขาเนี่ยจะตกลงไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าตกลงไปเนี่ยแย่แล้ว ตัวกระเป๋าก็จะตกลงไปที่พื้นด้วย แล้วกระเป๋าก็จะเป็นรอยง่ายด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานในลักษณะสะพายข้างเนี่ย เมื่อสายยาวเนี่ยอาจจะต้องแบบคอยที่จะกดสายไว้เพื่อให้แนบลำตัวอยู่เสมอ หรือว่าคอยที่จะจับสายเข้ามาหาตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งอาจจะทำให้เสียบุคลิกในการใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าทรงนี้เหมาะกับ cross body ค่ะ และถึงแม้จะสะพายแบบ cross body ก็ตามหรือสะพายข้างก็ตามนะคะ ก็ยังคงเดิมนะคะ Lucky Charm ของกระเป๋าก็ตกไปอยู่ด้านข้างอีกแล้ว ด้านหลังอีกแล้วนะคะ ต้องย้ายกลับมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ทีนี้พอเราจะเห็นข้อเสีย ประมาณข้อ2ข้อแล้วสำหรับการสะพายแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเรื่องของ หนัง lambskin ที่สัมผัสกับเสื้อผ้านะคะ กับเรื่องของ Lucky Charm ที่จะดีดไปข้างหลังอยู่เสมอเนี่ย วิธีที่3ในการใช้กระเป๋าเนี่ยพี่อ้อมีวิธีเป็นวิธีที่จะมาแก้ข้อเสียทั้ง2ข้อนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือการใช้แบบ handbag ค่ะ เพราะว่าการใช้แบบ handbag นะ ก็คือเขาอะ เราสามารถควบคุมกระเป๋าได้นะคะ ควบคุมกระเป๋าได้ก็คือว่าเราอยากจะ เหน็บ กระเป๋าไว้ใกล้ตัวหรือว่าห่างจากตัวหน่อย หรือว่าเจอในจุดที่มีความเสี่ยงอันตราย เราสามารถจับกระเป๋ามากอดไว้กับตัวได้เลย ไม่ทำให้กระเป๋าไปเสียดสีกับอย่างอื่น และ อันนี้ก็คือข้อดีของการ ไม่ crossbody หรือสะพายข้างนะคะ แล้วตัวกระเป๋าจะเป็นเสียดสีกับเสื้อผ้านะคะ ก็คือการ handbag ก็คือถือกระเป๋าให้ห่างจากตัวเองนะคะ สามารถบิดออกนิดนึงได้เพื่อให้ ผิวสัมผัสของหลังกระเป๋าไม่สัมผัสกับเสื้อผ้าโดยตรงค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะ การที่จะแก้ปัญหาไม่ให้ Lucky Charm ไหลไปข้างหลังทำได้อย่างไรนะคะ ก็ก่อนอื่นพี่อ้อจะ บอกก่อนว่าจะเห็นว่าพี่อ้อนำริบบิ้นของ ผูกกล่องกระเป๋า Chanel ผูกถุงกระดาษนะคะ มาพันหูกระเป๋าด้วย เพราะว่า หนึ่งก็คือว่าเป็นการ save นะคะ เพื่อไม่ให้หูของกระเป๋าเกิดรอย เพราะว่าเราก็จะต้องจับตรงนี้บ่อยๆนะคะ แล้วก็คราบเหงื่ออะไรเงี้ยอาจจะทำให้กระเป๋าตรงเนี้ยมีสี fade ได้ค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้กระเป๋าเป็นรอยด้วย ส่วนข้อที่2ก็คือว่าทำให้กระเป๋าสวยงามมากขึ้น โดยเฉพาะโบที่พี่อ้อเลือกมาผูกเนี่ยจะเป็น โบ limited ของ Chanel นะคะ เขาก็จะมีความเป็นสีทองซึ่งเข้ากับ Lucky Charm ตรงนี้แล้วเข้ากับโซ่เข้ากับ buckle ก็เลยแบบรวมๆแล้วคือดูดีค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำเรื่องขนาดของริบบิ้นนะคะ ถ้าสมมติอยากจะหาริบบิ้นมาผูกกระเป๋าแบบนี้นะคะ ก็ควรจะอยู่ประมาณ3เซนติเมตรนะคะ เป็นขนาดที่กำลังเหมาะสม เพราะพี่อ้อลองทั้งขนาด2และ 1.5 และ4เซนติเมตรแล้วนะคะ คือจะไม่สวยนะคะ ขนาด3กำลังพอดีเลยนะคะ ทีนี้ การแนะนำนะคะ เราไม่ได้ถือ handbag แบบนี้อย่างเดียว เพราะการถือ handbag แบบนี้อย่างเดียว จะเห็นว่าจะมีสายที่ยาวๆเนี่ย ลงไปด้วย มันทำให้กระเป๋าดู ไม่เรียบร้อยนะคะ ดู แบบเกินอ่ะ ดูยังดูของเกินอยู่นะคะ หรือว่าจะถือแบบนี้ก็ไม่โอเคนะคะ หรือว่าจะถือ แบบอย่างนี้ ก็ไม่สวยนะคะ วันนี้พี่อ้อก็จะมาแนะนำวิธีการที่จะทำให้ Top Handle อ่ะ เป็นลักษณะกระเป๋าถือ Top Handle ที่แบบว่าเก๋ได้ แล้วก็ match กับเครื่องประดับบนกระเป๋าด้วยนะคะ ก็คือเราจะนำสายสะพายยาว แบบนี้นะคะ วนลงไป ถ้าสมมุติว่าไม่มี ริบบิ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถคล้องได้เลย อย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามีริบบิ้นก็คือสอดไปใต้ริบบิ้นค่ะ แล้วก็พอมาถึงตรง Lucky Charm นะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ สอดไปที่ใต้ของ Lucky Charm ค่ะ แล้วก็จัดระดับ ตรงสายโซ่ให้เหมาะสมนะคะ ไม่ให้ยาวไปถึงตรงนี้นะ เพราะอาจจะทำให้การใช้งานเนี่ยลำบากค่ะ วนอีกรอบนึงค่ะ วนไปใต้ริบบิ้นนะคะ เสร็จแล้วมาถึงตรง Lucky Charm ครั้งสุดท้าย ทั้งหมดจะวน3รอบคือ1 2 แล้วก็3นะคะ ก็ให้หยิบคุณ Lucky Charm คุณคนนี้สอดเข้ามาข้างใน ของสายโซ่เพื่อให้สายโซ่ตรงนี้เกาะที่ อะไหล่ด้านบนด้วยเพื่อให้เขาอะอยู่เป็นชิ้นเดียวกัน รวมทั้งคุณ Lucky Charm คนนี้เขาก็จะถูกล็อกด้วยโซ่สายโซ่นี้นะคะ แล้วจะทำให้ไม่หมุนไปข้างหลัง หมุนยากแล้วทีนี้ และในภาพรวมของกระเป๋า โบอาจจะโดดหน่อยนึงเพราะว่าสายโซ่เขาค่อนข้างหนานะคะ ก็ต้องจับนิดนึงค่ะ ในภาพรวมของกระเป๋าเราก็จะได้กระเป๋า Top Handle ที่มีความสวยงามด้วย Lucky Charm สายโซ่แล้วก็ริบบิ้นที่ match กับสายโซ่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็มารีวิวเท่านี้นะคะ ครั้งถัดไปก็ จะนำกระเป๋าที่เคย unbox มาแล้วยังไม่ได้รีวิวการใช้งานเนี่ยกลับมารีวิวให้ทุกท่านชมกันอีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ